เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว อำเภอพนัสนิคมจึงได้กำหนดจัดกิจกรรมน้อมรำลึก เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทั้งนี้คณะผู้บริหารคณะครูโรงเรียนพนัสพิทยาคารเข้าร่วมพิธี ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศาลาประชาคม อำเภอพนัสนิคมชั้นสอง อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี